ก็
นึกว่าเขาเปลี่ยนสำนักทนายความ
มันเราไปสอนอ สอนอตั้งแต่บ่ายโมงตอนนั้นมันประมาณหกโมงครึ่ง
หรือไม่ก็งานเยอะ
ก็ล้ามากแล้วแล้วเราก็รู้สึกในในใจเราก็รู้สึกว่าไม่ไม่ยังไม่ต้องไม่จ่ายก็ไม่จ่ายวะอะไรอย่างเงี้ยก็เดี๋ยวค่อยไปศาลเลยก็ได้ในใจเพราะมันพูดแล้วไกล่เกลี่ยเราก็ถามผู้ไกล่เกลี่ยการไกล่เกลี่ยมันชั่วโมงนึงมันก็เสร็จอะไรอย่างเงี้ยแต่นี่มันยาวนานมาก
เข้าใจครับผมว่าศาลครับในฐานะที่เป็นตัวแทนของผู้เสียหายมาณวันนี้สิ่งที่มันเกิดขึ้นเลย
เมื่อวานว่าไปซื้อหมาล่า
ทำไม ทีนี้เขาบอกว่า
มันเขียนป้ายว่าเริ่มต้นห้าบาท
เนี่ยเขากำลังจะ รวมรวม ด้วย
แต่ว่าซื้อมาได้ยี่สิบ
คือคือจริงๆอย่างนี้คือตอนที่เราได้รับเรื่องมา
ไม้ไปปลาย
ยี่สิบไม้
คือเราก็มีการตรวจสอบในข้อมูลเหมือนกันว่าจริงๆแล้วผู้ยืม
ไปปลาย แต่ว่า ในราคาสามร้อยสิบบาท
กู้ยืมเงินกัน เท่าไหร่เมื่อไหร่
ก็เลยสงสัยว่านี่จะไม่โดนไม้ละห้าบาทบ้างเลยเหรอ
ยังฝั่งไม่มีเคยพูด ทำไมคุณถึงโอนกันไปกันมาโอ้โหฝั่งนี้โอนสามสิบกว่าครั้งในยอดในรอบสามเดือน ฝั่งนู้นโอนกลับหกสิบกว่าครั้งอะไรอย่างเงี้ย
ไม้ห้าบาทนี่เป็นผักเหรอผักก็ไม้
แล้วก็สรุปมาเป็นยอดได้ว่าอย่างที่คุณรุ่งหนูแจ้งไปสักครู่ก็คือยอดที่หนูโอนอะสี่ล้าน
สิบบาทยี่สิบบาทเหรอ สิบบาทหรือห้าบาทเนี่ยผัก
เลยเข้า
ยอดที่ทางฝั่งคุณปูโอนกลับประมาณสองล้านหกจริงๆ ตรงเนี้ยยอดเงินต้นจริงๆมันต้องอยู่ล้านสี่
ผมก็กินหมาล่าสามสิบไม้อืม
อันนี้คือสิ่งที่เรามองไว้ตั้งแต่แรกเลยว่าเฮ้ยจริงๆอะยอดเงินต้นมันล้านสี่นะมันไม่ใช่ว่าคุณจะมาถือสองล้าน
ไปกินชาบูเถอะ
เพราะว่าคือเราต้องดูตามหลักความเป็นจริงเนาะเวลาเราขึ้นศาลคุณมีหลักฐานพยานหลักฐานเท่าไหร่มันไม่ใช่ว่าคุณเอาสัญญา.